สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากำไลจะพาทุกท่านมาร่วมงานบุญใหญ่ งานบุญกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดกระแสคูหาสวรรค์ ตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ เชิญทุกท่านมาร่วมงานบุญใหญ่ด้วยกันนะคะ นี่เป็นช่วงที่ญาติโยมแห่องค์กฐินรอบพระอุโบสถสามรอบนะคะ ซึ่งป้ากำไลถ่ายวิดีโอเยอะมาก และอาจจะมากไปทำให้โทรศัพท์ป้ากำไลอ่ะร้อนมีปัญหาวิดีโอทั้งหมดหายเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มา เราก็แห่กันต่อนะคะ เดี๋ยวครบตรงนี้แล้ว เราเตรียมตัวขึ้นไปบนวัดกันได้เลยค่ะ นี่คือภาพหลวงพ่อสวัสดิ์หรือพระครูโสภณสังฆการเจ้าอาวาสองค์กรค่ะ แล้วที่คาดไม่ได้เลยก็คือผ้าไตรค่ะ ที่พุทธศาสนิกชนนะคะ ที่จะร่วมกันทอดถวายเนื่องในวันบุญกฐินวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ถวายกฐินกันเสร็จแล้ว อิ่มใจแล้ว ไปหาเรื่องอิ่มท้องกันเถอะค่ะ เสียดายมากนะคะ ที่ภาพส่วนใหญ่หายไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้ภาพที่ยังเหลืออยู่บรรยายไปแล้วกันนะคะ